สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนะคะเซกินิตยานิวงศาค่ะ วันนี้นะคะรายการทรัพย์มือสองบอกต่อ พามาชมบ้านในโครงการ Mali Residence ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดของบ้านนะคะ จะขึ้นแคปชั่นให้ชมค่ะว่ารายละเอียดของบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 17.5 ล้านบาทค่ะ ขนาด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องยิมส่วนตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวพาชมส่วนต่างๆของบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่การาจนะคะ ใช้จอดรถยนต์ 4 คันได้อย่างสบายเลยนะคะ เอา 2 คันเบาๆนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ เป็นโรงจอดรถอย่างเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ตัวบ้านบริเวณนี้เลยดีกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีพื้นที่ของจิมอย่างที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะคะ เป็นห้องยิมส่วนตัวใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวพาชม นี่ พื้นที่ของห้องจิมส่วนตัวเลยนะคะ อุปกรณ์ <laughs> ครบครันมากตั้งแต่เวทนะคะลู่วิ่งนะคะโอ้อุปกรณ์ต่างๆ ชกมวยต่างๆเลยค่ะ แล้วก็พื้นเนี่ยปูไว้อย่างดีแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ โอเค ไปชมส่วนอื่นของบ้านกันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะ เรามาดูตรงส่วนด้านหลังของบริเวณบ้านนะคะ ซึ่งมีพื้นที่สวนนะคะ เป็นแนวยาวตรงบริเวณนี้เลยค่ะ เชื่อมกับสระว่ายน้ำนะคะ ก่อนไป ชมตัวบ้านหลักเรามาชมเรือนเกสกันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งเรือนเกสอยู่ตรงบริเวณนี้มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของครัวส่วนตัวด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยว insert ภาพให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่เลยค่ะ มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีในส่วนของครัวส่วนตัวค่ะ พื้นที่ฟังก์ชันจัดได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ cover terrace นะคะ ซึ่งเชื่อมกับสระว่ายน้ำที่มีขนาดยาวมากเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้แล้วก็มุมตรงนี้จะมีเซต outdoor อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มี sunbed ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เซต outdoor ตรงนี้ยาวนะคะ มาถึงตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งแต่ละมุมตรงบริเวณนี้นี่ก็คือเชื่อมต่อในส่วนของห้องนอนของแต่ละห้องด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมในตัวบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอพื้นที่ living area นะคะ ที่เชื่อมถึงกัน ตรงบริเวณนี้มุมโซฟารับแขกนะคะ เป็นโซฟาหนังขนาดใหญ่เลย แล้วก็ทีวีด้วยขนาดใหญ่มากนะคะ ตรงพื้นที่บริเวณนี้ ส่วนฝั่งของห้องนอนจะแยกเป็นซ้ายกับขวานะคะ ขวาก็คือห้อง master ค่ะ ส่วนซ้ายก็จะมีอีก 2 ห้องนอนนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนตัวหมดเลยค่ะ มาดูมุมครัวกันต่อนะคะ มุมครัวตรงบริเวณนี้ที่ให้มา ก็จะเป็นในส่วนของเตาแก๊สตัวนี้นะคะ เครื่องดูดควันเรียบร้อยนะคะ โอเว่นนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของไมโครเวฟ พื้นที่ฟังก์ชันในการวางของก็ตรงบริเวณนี้ยาวไปจนถึง ในส่วนของ ตู้เย็นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องซักล้างกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ติดโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีในส่วนของเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็เป็นสามารถที่จะวางตู้อบแล้วก็ตู้ซักได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นถัง boiler นะคะสำหรับน้ำเพราะว่าก๊อกภายในบ้านจะเป็นก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นได้หมดเลยนะคะ ห้องน้ำตรงบริเวณนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำ guest ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผงควบคุมในส่วนของโซลาร์เซลล์ของบ้านจะอยู่ตรงนี้ รวมถึงห้องเครื่องด้วยนะคะ โอเค เราไปต่อในส่วนของห้อง Master Bed กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ด้านนี้ค่ะ ห้อง Master Bedroom ก็จะเป็นห้องทั้งปีกนี้เลยนะคะ เตียงขนาด 6 ฟุตได้เลยนะคะ งาน build สำหรับ cabinet ทีวีจะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ พื้นที่ก็กว้างโปร่งโล่งนะคะ ระเบียงตรงนี้ก็ออกสู่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในจะเป็น walk-in closet นะคะ เป็นแบบ open ค่ะทั้ง space เลย เพราะว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าทำไมถึงทำเป็น open นะคะ เพราะว่ามีประตูตรงนี้ ปิดเพื่อให้เห็นความเรียบร้อยนะคะ ของตัวห้องนอนไว้แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นชั้นต่างๆเลย แล้วก็ด้านในสุดจะเป็นพื้นที่สำหรับห้องอาบน้ำค่ะ มีในส่วนของ shower นะคะ อ่างอาบน้ำตรงบริเวณนี้ โถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างอาบน้ำเอ้ยขอโทษอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าแบบ his and her ค่ะ ตรงบริเวณนี้ไปดู2ห้องนอนเล็กกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ฟังก์ชันตรงนี้นะคะก็จะมีประตู 1 บานที่ปิดแยกโซนนะคะ อย่างชัดเจนค่ะ ห้องนอนตรงนี้ก็จะมี 2 ห้องซ้ายกับขวามือตรงนี้เลยนะคะ เราเข้าห้องนี้ก่อนนะคะ ซึ่งห้องนี้จะเป็นเตียงน่ารักน่ารักแบบ 2 ชั้นนะคะ 3 ฟุตวางไว้ให้นะคะ มีงาน built-in ตู้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ประตูตรงนี้ลงสู่สระว่ายน้ำบริเวณนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงศาลา cover terrace ด้านนอกค่ะ ห้องน้ำนะคะก็มีขนาดไซส์ใหญ่มากนะคะ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ วางไว้เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ปูกระเบื้องได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ โอเค ไปต่ออีกห้องนึงดีกว่าค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวเช่นกันนะคะ ตรงบริเวณนี้เลยค่ะ ไซส์ห้องแต่ละห้องค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ นี่ไซส์เตียง 6 ฟุตได้อย่างสบายนะคะ ประตูนี้ก็ออกสู่สระว่ายน้ำแล้วก็ cover terrace งานบิวตรงบริเวณนี้ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ วางชั้นเพิ่มเติมสำหรับวางของโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ห้องน้ำด้านในสุดค่ะ ซึ่งห้องน้ำแต่ละไซส์ของห้อง พื้นที่เพียงพอและกว้างขวางใหญ่มากเลยนะคะ ท่านใดเนี่ยอยากเยี่ยมชมนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะขออนุญาตสรุปรายละเอียดของบ้านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นเป็นแคปชั่นเพิ่มเติมให้นะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ อยู่โดยประมาณ 350 กว่าตารางเมตรค่ะ มีตัวบ้านในเรือนหลักเนี่ยขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้อง guest อีก 1 เรือนเป็นอีก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ รวมทั้งบ้านจะเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 17.5 ล้านบาท หรือราคาเช่าอยู่ที่ 70,000 บาทนะคะสำหรับบ้านหลังนี้มีติดโซลาร์เซลล์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ